ค่ะก็ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่ะ ปัจจุบันนี้มะเร็งเต้านมเนี่ยพบเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงทางประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ อันดับถัดไปก็คือจะรู้สึกว่ามันมีอุบัติการณ์การเกิด แล้วก็ตรวจพบได้มากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยการรักษาของมะเร็งเต้านมในปัจจุบันเนี้ยค่ะ ก็จะมีความที่ เป็นของแต่ละบุคคลที่มากขึ้นนะคะ การรักษามันมีได้หลากหลายแบบทั้งการรักษาโดยการผ่าตัดฉายแสง ให้ยาเคมีบำบัด ให้ยาต้านฮอร์โมนแล้วก็ยาเฉพาะเจาะจงรวมถึงภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการรักษาก็จะมีความค่อนข้างหลากหลายของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันไปค่ะ จริงๆ สาเหตุในปัจจุบันค่ะยังไม่ทราบที่ชัดเจนแน่นอน จะมีแค่บางส่วนเท่านั้นเองที่รู้ประมาณสัก 10-15%ของคนไข้ที่มีพันธุกรรมที่มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งค่ะ แต่ว่าส่วนที่เหลืออื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายทั้ง ไม่ว่าจะมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงก็ยังมีโอกาสเกิดได้ค่ะ ถ้าเรามีเต้านมอยู่ค่ะ ประมาณสัก 15%ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าคนไข้ที่มีปัจจัยเสี่ยงไม่ได้เพิ่มเติมเป็นปัจจัยเสี่ยงทั่วๆไปค่ะ ก็จะแนะนำให้ตรวจคัดกรองเต้านมด้วยตัวเองค่ะ ตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ จนถึงอายุประมาณ 40 ก็อาจจะต้องตรวจโดยแพทย์ แล้วก็ร่วมกับการตรวจคัดกรองด้วยแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ปีละ 1 ครั้งค่ะ ปัจจัยเสี่ยงใช่ไหมคะ โดยทั่วไปแล้วที่เราพูดถึงว่าคนไข้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้แก่คนไข้ที่เคยฉายแสงมาก่อน ที่บริเวณหน้าอกหรือว่าที่บริเวณคออะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าคนไข้ที่มีพันธุกรรมที่มีความผิดปกติร่วมด้วย เช่นในคนในครอบครัวมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง แล้วก็เป็นมะเร็งตั้งแต่อายุน้อย เราอาจจะต้องระวังไว้ว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น หรือคนไข้เคยเจาะชิ้นเนื้อมาก่อน แล้วชิ้นเนื้อเนี่ยมีความผิดปกติทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้ค่ะในอนาคต จริงๆ การเสริมเต้านมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมค่ะ แต่จะเกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง ทางเดินน้ำเหลืองมากกว่าค่ะ มะเร็งเต้านมใช่ไหมคะในมะเร็งเต้านมในผู้ชายมีโอกาสเกิดได้นะคะ แต่ว่าพบได้น้อยมากๆ ถ้าเกิดว่าเทียบเป็นมะเร็งคนไข้มะเร็งเต้านมทั้งหมด100คน อาจจะพบผู้ชายประมาณ1คนได้ค่ะ ก็อย่างน้อยก็คือคอยคลำเต้านมด้วยตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าคลำแล้วมีก้อนผิดปกติเกิดขึ้น หรือว่ามีอาการผิดปกติ เช่นแบบเจ็บแล้วสงสัยว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่ามีก้อนหรือเปล่า หรือว่ามีน้ำออกมาทางหัวนมที่ผิดปกติค่ะ ก็อาจจะต้องมาตรวจคัดกรองดูนิดนึงค่ะ โดยทั่วไปตอนนี้ค่ะ หมอจะตอบคนไข้มะเร็งเต้านมว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงระยะ4เราหวัง หายขาด 100% ค่ะ แต่ว่าถามว่าจะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมีการตรวจติดตาม เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นมะเร็งแล้วค่ะ เราไม่สามารถสัญญาคนไข้ได้ว่ามันจะไม่กลับมาเป็นซ้ำก็ต้องมีการตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ นวัตกรรมเรื่องเกี่ยวกับภาวะแขนบวมใช่ไหมคะ คืออันนี้เป็นภาวะเป็นการรักษาเพื่อรักษาภาวะแทรกซ้อนหลังจากการรักษาไปแล้วค่ะ ซึ่งนวัตกรรมตรงนี้เนี่ยเราได้มีการทำรักษาในคนไข้อยู่แล้วค่ะ ในปัจจุบันก็ได้มีการผ่าตัดที่นี่น่าจะแบบประมาณเกือบ 20 รายแล้วก็ได้ผลดีค่ะ
ก็ มันเป็นการเสริมสร้างมันเป็นทางเลือกสำหรับการเสริมสร้างเต้านมหลังจากตัดเต้านมทั้งหมดนะครับพอตัดเต้านมทั้งหมดเราจะนึกภาพว่า ตัวหน้าอกของเราจะแบนราบไปใช่ไหมครับซึ่งจริงๆตอนนี้ก็จะต้องโยงไปถึงเทคนิคการตัดเต้านมก่อน คือการตัดเต้านมเรามีการทั้งตัดแบบสงวนตัวผิวหนังและหัวนมใช่ไหมครับในกรณีพวกนี้มันก็จะเป็นการทดแทนปริมาตรด้านใน หรือว่าถ้าสมมุติเราตัดผิวหนังบางส่วนและตัดหัวนมไปด้วยอันนี้มันก็จะเป็นการทดแทนปริมาตรและผิวหนังที่สูญเสียไปนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะครับก็คือตัวเนื้อเยื่อของเราครับเราก็จะมีทั้งไขมันเพื่อทดแทนปริมาตรและตัวผิวหนังที่สามารถทดแทนในกรณีที่จำเป็นได้อยู่แล้ว ครับอันนี้มันก็จะเป็นข้อดีก็คือสมมุติเรามีเนื้อส่วนเกินบริเวณด้านล่างครับมันก็จะทำให้หน้าท้องเราเรียบขึ้น เหมือนกับการยกกระชับหน้าท้องอันนี้คือประโยชน์ที่ได้ตรงๆครับ แล้วก็ข้อที่2ก็คือมันจะใช้เทคนิคเกี่ยวกับการที่เอามาเฉพาะเส้นเลือดเอากล้ามเนื้อมาน้อยมากเพราะฉะนั้นคือกล้ามเนื้อของตัวซิกแพคของเราครับมันก็จะยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าการที่มันยังอยู่ตรงนั้นนะการทำงานของเขาอาจจะลดลงนิดหน่อยแต่ยังไงก็ตามคงไม่เท่ากับการหายไปทั้งแผงแน่นอน แต่ว่าอันนี้มันก็แลกมากับการที่เราจะต้องมีการผ่าตัดต่อเส้นเลือดทั้งเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำแล้วก็ต้องมีการมอนิเตอร์ คนไข้เองหลังผ่าตัดอย่างเงี้ยแต่ยังไงก็ตามคือมันอาจจะฟังดูซับซ้อนมันอาจจะฟังดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วคือ มันไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในโลกใบนี้ครับจริงๆเทคนิคนี้มันมีอยู่ 20-30 ปีแล้วครับ แล้วก็คือใช้กันมานานโดยเฉพาะอย่างอเมริกาเงี้ยครับหรือเกาหลีอย่างเงี้ยครับก็คือมีกันทำมาเนิ่นนานมากแล้วครับ แล้วก็จริงๆแล้วในแง่ของความสำเร็จของการผ่าตัดอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าเทียบกับ 100% นะครับโอกาสที่เขาจะเฟล จริงๆก็คือน้อยกว่า 1-2% เพราะฉะนั้นพอคิดกลับมาว่า 1-2% นี้จริงๆแล้วต่อให้เฟลเรายังมี option อื่นใช่ไหมครับเพราะจริงๆมันเหมือนไพ่หลายๆใบที่เรามีเราจะเลือกอะไร แล้วก็อันที่2คือเราก็จะได้ประโยชน์แน่ๆในการกำจัดนะ จริงๆจะเป็นการคุยกับคนไข้ครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นคือในแต่ละทางเลือกครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือผมไม่สามารถเอาตัวเองไปตัดสินแทนคนไข้ได้ว่าอันนี้ดีกับคนไข้นะเพราะดีสำหรับดีในแง่ของผมกับดีในแง่คนไข้เองอ่ะก็คงจะไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับคนไข้บางคนอาจจะบอก ไม่ต้องการอะไรมากแค่พอมีแต่ขอพักฟื้นเร็วต้องรีบกลับไปทำงานถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยการผ่าตัดแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะใช่ไหมเพราะมันนานกว่า แต่ถ้าบอกว่าขอเต็มที่เลยคุณหมออยากเอาท้องออกไปด้วยอย่างเงี้ยครับกรณีแบบนั้นกรณีนี้ก็อาจจะเป็นช้อยหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แฟร์กว่าที่เราจะไม่ไปยัดเยียดข้อบ่งชี้ให้คนไข้ครับเพราะจริงๆแล้วสิ่งสำคัญมันก็คือ เราก็ต้อง respect ครับตัวตนของคนไข้เองว่าสิ่งที่คนไข้เขาต้องการคืออะไร ต้องมีจริงๆต้องมีพุงระดับหนึ่งครับแต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเนื้อเต้านมครับ ที่มีอยู่เดิมครับมากน้อยแค่ไหน คือจริงๆคนไข้ที่แบบว่าตัวของเดิมตัวเนื้อเต้านมไม่ได้มากแล้วตัวเนื้อพุงก็ไม่ได้มากแต่ว่าต้องการแบบนี้ในกรณีนี้ก็ยังเป็นกรณีหนึ่งที่เราสามารถทำให้ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับแต่เราก็อาจจะต้องคุยกับคนไข้ว่าอ๋อช่วงแรกแผลมันอาจจะตึงหน่อยนะครับมันอาจจะต้องมีพอมันเย็บภายใต้การตึงความสวยของแผลในช่วงแรกก่อนมันจะยืดมันจะไม่สวย ก็อาจจะต้องบอกว่าโอเคมันอาจจะต้องมีระยะ2ที่เรามาแก้แผลให้สวยขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นในแง่ของความงามครับอะไรพวกนั้นด้วย <laughs> เป็นไอเดียที่ดีครับแต่ว่า มันจะเข้าข่ายของการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อนะครับซึ่งคือร่างกายคนเรามันไม่ได้มีแค่ผิวหนังไขมันครับมันยังมีเนื้อเยื่อของระบบภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นในแง่ของภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกันนะครับมันยังทำไม่ได้หรือว่าทำได้เราก็อาจจะต้องกินยากดภูมิไปตลอดชีวิตเนี่ยซึ่งการได้ยากดภูมิมันก็จะมีข้อเสียอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงติดเชื้อหรือว่าเสี่ยงมะเร็งชนิดอื่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น option นี้มันก็เลยยังไม่ได้เป็น option ที่มาเป็นทางเลือกเพราะจริงๆแล้ว ต่อให้เราไม่มีพุงตรงนี้ครับสิ่งที่ผมไม่ได้พูดคือเราก็มีเนื้อเยื่อบริเวณที่เราย้ายได้แต่อาจจะไม่ได้บ่อยเท่าบริเวณท้องส่วนล่างที่หลังบริเวณนี้ครับคือกล้ามเนื้อของหลังคือ เคยเห็นพวกนักกล้ามที่เขาเล่นปีกไหมครับมันจะมีกล้ามเนื้อหลังบริเวณนั้นครับทางการแพทย์เราเรียกว่า latissimus dorsi muscle หรือ เมื่อกี้ในสไลด์ผมจะพูดถึงเป็นตัว LD ก็เป็นตัวย่อครับเพราะฉะนั้นมันคือการแกว่งสิ่งที่อยู่ข้างหลังให้มาอยู่ข้างหน้า โดยที่ตัวขั้วของตัวเนื้อเยื่อครับเขามาจากรักแร้ เพราะฉะนั้นนึกภาพว่าข้างหลังกับข้างหน้าเรามีตัวรักแร้เป็นตัวแบ่งอยู่แล้วครับด้านหลังด้านหน้าเพราะฉะนั้นการแกว่งมาอย่างเงี้ยมันแกว่งมาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องตัดต่อเส้นเลือดแต่ว่าการผ่าตัดเนี่ยถ้าเราต้องการผิวหนังด้วยครับมันก็จะแลกมากับว่าเราก็ต้องเอาผิวหนังด้านหลังมาเพราะฉะนั้นพอเอาผิวหนังด้านหลังมามันก็จะต้องมีแผลที่มันจะ หมายถึงตัว DIEP ใช่ไหม DFAP ใช่ไหมครับจริงๆมันเป็นการเตรียมตัวทั่วไปครับการเตรียมตัวเหมือนกันก็คือเตรียมตัวก่อนผ่าตัดดมยาสลบครับ พวก อาหารเสริมยาบำรุงอะไรแล้วก็แนะนำให้เลี่ยงครับแต่ว่ามันก็จะมีอันนึงเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการรักษาก็คือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อเราจะได้ดูว่าตัวเส้นเลือดหรือว่าอะไรเงี้ยของคนไข้แต่ละคนเหมาะกับวิธีนี้หรือเปล่า